สุดสัปดาห์นี้เตรียมรับมือ กรมอุตุเตือนพายุฤดูร้อนถล่มอีกรอบ เผยวันนี้ทั่วไทยร้อนจัด สุดสัปดาห์นี้เจอแน่ กรมอุตุเตือนไทยตอนบนเตรียมรับมือพายุฤดูร้อนถล่ม เผยวันนี้ทั่วไทยร้อนจัด กรุงเทพแตะ 40 องศา ระบุภาคใต้มีฝนบางพื้นที่ กรมอุตุวันที่ 10 มีนาคม กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดในบางพื้นที่ของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก โดยมีฝนบางพื้นที่ในภาคใต้ อนึ่ง ในช่วงวันที่ 12 ถึง 16 มีนาคม 2563 บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่าง ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดหลายพื้นที่ ทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยาเมื่อเวลา 04.00 น.หย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไป สำหรับลมตะวันตกที่พัดปกคลุมภาคใต้มีกำลังอ่อน ทำให้ภาคใต้มีฝนบางแห่ง